ไปให้อีเนยนวดให้อยู่เฮือนยายหมู
สวัสดีครับ อิสานบ้านเฮาครับ มื้อนี้สิพามากินลาบปลาตองนำกันครับ สองสามคนนี่ครับกำลังซอยข้าวอยู่ก็มีครับ ผักหลายหลายครับนี่ผักนี่ครับนี่ พู้นน่ะแม่บ้านผู้หนึ่งกำลัง เฮ็ดลาบปลาตองอยู่ครับ ปลาตองสองสามตัวนะครับผัก ผักมีผักหยังแหน่ครับนี่
มีหมดแล้ว
เด้อครับเด้อ ผักกระถิน ผักบุ้งผักกระจองถั่วครับนี่ครับ
บวบมันนี่
หมักบวบ
บวบนึ่ง
นึ่ง อย่างดีเลยครับนี่ อันนี้ก็คือหอมเนาะครับ หอมไว้ใส่ลาบปลาตองครับ ปลาตองก็อยู่ในครกนี่แหละครับนี่ กำลังตำอยู่ครับขั้นแรกครับ แล้วก็ต้มน้ำครับนะ ต้มน้ำก่อนครับลวกปลาตองเนาะครับ ข้าวก็ข้าวร้อนๆครับนี่
ข้อยก็เบิ่งข้อยก็เบิ่งเวลา
ข้าวร้อนๆเนาะครับกินกับลาบปลาตองนะครับเนาะพี่น้องเนาะ
ข้อยก็เบิ่งเวลาอยู่ข้อยปลูกแล้วก็
รอเวลากินอยู่ครับพู้นนะ ทางนี้ก็เปิดโทรทัศน์เสียงดังขนาดเลยมื้อนี้ครับกินสองสามคนครับนี่มื้อนี้ กำลังครับกำลัง กำลังเฮ็ดลาบปลาตองครับ
บ่
ครับ
ไม่ไป
พ่อถามเขาว่า
ไปหาอยู่ อยู่อันเฮือนนี้
ครัวอิสานบ้านเฮานะครับ
เอาให้อีนั่นนวดให้ให้ฮอดเช้าบาท
นี่ครับ
เนย
นี่แหละครับคนอิสานบ้านเฮาครับบ่พิถีพิถันครับครัวก็ดีครับ ครัวธรรมชาติอีหลีครับ
ไปไว้มันเย็นนะ
ครับข้าวก็ร้อนร้อนแม่บ้านไขไว้ครับมันร้อนนะครับ กำลังสิเฮ็ดครับนี่
อืมเมื่อกี้สิบ่ได้ก่อไฟ
มีหมากลิ้นไหม้พร้อมนะครับ
ไข่ก็ไข่ต้ม
หมากลิ้นไหม้ก็หลายครับ ครับหมากลิ้นไหม้ หมากลิ้นไหม้ครับ
มาเพียงว่ามาค่ำแท้มาจักโมง
บ่ได้ทำได้มาแต่สองโมง
มื้อนี้ผมพาแม่บ้านไปฟอกไตครับมาครับ
บ่ายโมง แต่ว่าไปขดมาจากโลกแล้วก็ไป
ไปหลายอย่างครับไปใส่มองครับ
อันนั้นนะไปเถอะไปตึกแห
พอตกตอนแลงมาครับมาเฮ็ดลาบปลาตองครับนี่กินนำกันครับสองสามคนครับนี่
ไปเถอะไปอันท่าปลาบ่มีน้ำแห้งหมดแล้วนะไปตึกอัน
เตรียมหาผักไว้เรียบร้อยแล้วครับนี่ ครับ หาผักหาหญ้าไว้เรียบร้อยแล้วครับไว้กินกับลาบปลาตองครับ กำลังเฮ็ดอยู่ครับ ครับ
แล้วต้มใหม่บ่คะ
อีกบ่โดนครับก็สิแล้วเนาะครับ
แล้วต้มใหม่บ่ไอ้อันนั้นค่ะ
ไม่เออ
บ่ขมมันขมเหรอ
อีกบ่โดนก็สิได้กินเนาะครับ แม่บ้านตำอยู่ครับ ถนัดครับลาบปลาตองครับ
แล้วสิย่างมาก
ปลาตองสองสามตัวนี่แหละครับ
ถามหา บ่ย่างนะรถดี
เออ
เขาจะจังได
วิธีการเฮ็ดก็คือตำปลาตองให้ละเอียดก่อนครับ ตำใส่หมักพริกเนาะครับ ตำใส่เครื่องปรุงต่างๆเนาะครับ ส่วนทางนั้นเนาะครับก็เป็นหม้อต้มนะครับหม้อต้มน้ำร้อนๆเอาไว้ลวกปลาตองให้มันสุกเนาะครับ พอประมาณครับถ้าบ่ร้อนพอปานใดเฮ็ดน้ำอุ่นๆครับ อีกประมาณก็ครึ่งชั่วโมงแหล้วครับจั่งสิได้กินเนาะครับ สับใหม่ว่าซั่นหอมมันก็ดี สองคนครับซอยกันมื้อนี้ครับ
โอ้แล้วมันกินเป๊ะ มากินไม้นี่ก็แสลงคือกันได้ยังก็ เออคอยกินเป๊ะ ไปเอามาแต่เจออะไรซึ่งเหี่ยวแท้
แซ่บแล้วครับมีหมักลิ้นไหม้ครับมื้อนี้กินกับลาบปลาตองมีผักหลายอย่างครับ
ตู้เย็นไว้บ่อยู่
ผักนี่ สิบกว่าชนิดครับ
ไทยนั่งยองได้เอามาให้นั่งซะก่อนทอน
นี่ครับ
ปวดดัง
ซอยกันอยู่ครับตอนนี้ครับ
มันนั่นนั่น มันปวดอยู่บ่ยัดตายจนบ่ได้เลือดเนาะ
ซอยกันครับ ซอยกันค่ำแล้วครับ
ก็เด็กเดือดพักๆอยู่มันเดือดบ่เดือด
นั่น
เดือดแล้วบ่
เดือดพักๆอยู่แล้ววะ
เออ
ใกล้แล้วใกล้แล้วครับพี่น้อง ใกล้สิได้กินแล้วครับ
มันมันความปวดมันหมก
จบเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ที่รถเจ้านี่
สวัสดีครับ
ความมันปวด จนได้กินยา